สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่งซูเปอร์มาร์เก็ตผักสดนะครับ บ้านพ่อใหญ่นุครับ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นว่าติครับพี่น้อง นี่ผักกวางตุ้งนะครับ หรือผักกาดกระจ้อนครับพี่น้อง ผักกระจ้อนนะครับ เก็บขาย เก็บซอมดอกขายไปแล้วครับพี่น้อง เทิงสั่งนะครับ เทิงมาซื้ออยู่กับเฮือนนะครับ สั่งก็เอาไปส่งเพิ่นพี่น้อง แต่กี้พี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยกล้ามาซื้อปานใดเนาะ ส่วนหลายแล้ว จั่ง 5 บาทหรือนิดๆหน่อยๆจั่งซี้ พ่อใหญ่นุก็สิบ่เอาเงินนะครับ เขาเจ้าก็สิบ่ค่อยกล้ามาปานใดครับ บัดทีนี้ก็เลยตั้งบอกเพิ่นเลยว่า 5 บาท 10 บาทนะครับ มาเลยนะครับ อันนี้มันผักกาดกระจ้อนนะครับเนาะพี่น้อง ส่วนนี้ก็แม่นผักกาดขาวพี่น้อง ผักกาดขาวนะครับ นี่ใกล้สิได้หลกขายแล้วนี่ครับ พ่อใหญ่นุก็สิหลกนะครับ ล้างมัด ลางเทื่อก็ใส่ ส่วนหลายก็สิใส่ถุง ถุงละ 10 บาท 10 บาทครับ ไปขายยามมื้อเช้านะครับเนาะ ตั้งแต่ 6 โมงนะครับ ประมาณ 6 โมงเช้า พ่อใหญ่นุก็สิออกไปแล้วนะครับ นี่คือหนานใหญ่นะครับพี่น้อง หนานใหญ่นี่ ดอกตัดไปขายหมดแล้วครับ เหลือแต่ปลูกซอมใหม่นะครับ รุ่นที่สองนะครับ เก็บขายครับ เป็นคือจั่งตลาดสดนะครับพี่น้อง เป็นครัวสวนผักสวนครัวนะครับ 5 บาท 10 บาท ผู้ใดมาบอกให้เอิ้นเลยต่อไปนี้นะครับ แต่กี้เขาเจ้าก็สิเกรงใจ โอ้ย บ่กล้ามานะครับ ลางเทื่อก็สิบ่เอาเงินนำว่าติครับ บ่เอาเงินนำ เทิงซื้อน้อย ก็เลยบอกเพิ่นเลยครับว่า 5 บาท 10 บาทมาเลยครับพี่น้อง ต่อไปนี้พ่อใหญ่นุสิเฮ็ดบ้านพ่อใหญ่นุเป็นผักครบวงจรให้ได้นะครับพี่น้อง สิพยายามคือจั่งแกงผักขี้เหล็กจั่งซี้เนาะ มันสิใส่ผักชีบ้านกับผักชีลาวบ้านเฮา ต้นหอมจั่งซี้นะครับเนาะ ผักอีตู่นะครับ พ่อใหญ่นุก็สิพยายามปลูกให้มันได้ครบทุกอย่างนะครับพี่น้อง ใส่ป่นก็มีผักหอมป้อมนะครับ มีต้นหอมครับ ตอนนี้ยังบ่ครบนะครับพี่น้อง ยังบ่ครบนะครับ อันนี้ก็คือผักกาดกระจ้อนครับ ผักกวางตุ้งนะครับเนาะพี่น้อง ลางเทื่อเพิ่นก็มาซื้อไปกินกับตำบักหุ่งนะครับ ซื้อมากินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นจั่งซี้ เพิ่นก็มาครับ เพราะเพิ่นได้ผักสดไปกินนะครับ ถึงบ่ซื้ออยู่นี่เพิ่นก็ไปซื้ออยู่ร้านอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า เออ มานี่ก็สดกว่านะครับ เด็ดเอาคาฮ้านเลยจั่งซี้นะครับ ครับ ก็สิอ้างบักแก้วมังกรอีกจักหน่อยพี่น้อง มี 10 หน่วยครับ มี 10 หน่วย พ่อใหญ่นุก็ตัดกินไปแล้วล่ะนะครับ พู้นอยู่พู้นอีกหน่วยหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ก็หน่วยหนึ่งครับ อันนี้คือหมด หมดแท้ๆครับ รุ่นสุดท้ายอีหลี งวดก่อนพ่อใหญ่นุก็ว่าหมดแท้ ซั่นว่า บัดมาเป็นดอกอีกครับพี่น้อง ก็เลยได้กินอีกครับ คือสิหมดอีหลีครับ งวดนี้หมดอีหลีแท้ๆนะครับ ครับ หน่วยหนึ่งนะครับ หน่วยหนึ่ง อันนี้ก็แม่นผักอีตู่ครับพี่น้อง ผักใบแมงลักนะครับ นี่ ว่าหั้นงามหลายครับ ตัดไปส่งพี่น้องเพิ่นมาล่ะ เพิ่นก็มาบอกว่าตัดไปให้แม่แหน่จัก 10 บาท ร้านค้าก็ว่าตัดไปให้หนูแหน่จัก 20 บาทครับ เพิ่นก็เอาไปขายต่อก็มีนะครับ นี่ครับ ผักสวนครัวนะครับ มีสองหนานครับพี่น้อง บางไปหลายแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่นุตัดไปขายครับ นี่แหละ พ่อใหญ่นุก็เลยสิเฮ็ดให้มันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตภายในครัวเรือนครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผักอีตู่ไปใส่แกงปลา แกงหน่อไม้นะครับ แกงปลา แกงหน่อไม้ ใส่หมกหน่อไม้นะครับพี่น้อง ก็สิแกงผักขี้เหล็กเนาะครับ ก็สิมาซื้อเทื่อละ 5 บาท 10 บาทนะครับ พ่อใหญ่นุก็สิบอกเพิ่นแล้วเนาะ 5 บาท 10 บาทก็มาซื้อโลดนะครับ เพิ่นก็ได้ผักแซ่บไปกิน พ่อใหญ่นุก็ได้ขายผักนะครับ กะเพราก็มีครับพี่น้อง นี่ กะเพราผัดบ่งามส่ำผักอีตู่เนาะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ผักสดๆจากบ้านพ่อใหญ่นุครับพี่น้อง ครับ ส่วนนี้ก็แม่นผักนะครับ รอลงแปลงครับพี่น้อง ขุดหนานไว้แล้วล่ะนะครับ อันนี้แม่นสลัดแก้วครับพี่น้อง สลัดแก้วเนาะ นี่ เทิงเขาเจ้าสั่งเป็นแผงนำ พ่อใหญ่นุก็สิปลูกลงแผง เอ้ย ลงดินนำพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเรดโอ๊ก หรือว่าสลัดแดงครับ สลัดแดง นี่ก็แม่นสลัดแก้วครับพี่น้อง สลัดแก้ว นี่ก็เป็นสลัดแดงครับ เพิ่นสั่งไว้นะครับ เพิ่นมาเบิ่งแล้วมื้อเช้า เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาไปปลูก เพิ่นว่าก็ประมาณจักกลางเดือนนะครับ เลี้ยงไว้ให้เพิ่นให้มันใหญ่สมควรจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็แม่นบักพริกแดงจินดา อันนี้ก็แม่นกะหล่ำดอกครับพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่ปลูกหลายกะหล่ำดอก ว่าที่นี่พี่น้องเพิ่นว่าน่าสิปลูกนะครับ ก็เลยเอาเบี้ยมันลงถุงไว้หลายนะครับ ถุงดำนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่ามันแซ่บนะครับ เพิ่นว่า ลางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักนะครับ ก็สิขายเบี้ยแหละครับพี่น้อง ปลูกก็สิปลูกบ่หลายดอกเนาะ ครับ อันนี้ก็แม่นบักเขือครับ บักเขือเขียว บักเขือลายนะครับ บักเขือเขียวลาย อันนี้มันบักเขือขาวอ่อน เขียวอ่อนครับ บ่ทันได้เกิดครับ ทางนี้ก็แม่น อันนี้แม่นบักเขือยาวครับพี่น้อง ในถาดนี่เขือยาวเนาะ พี่น้องมันมาสั่งไว้ก็เลยเพาะให้เพิ่น อันนี้แม่นบักเขือเครือส้มครับพี่น้อง บักเขือเครือส้ม นี่ก็เป็นสลัดแก้ว ยังเหลือยังลงบ่หมดครับพี่น้อง อันนี้ก็แม่นบักพริกแดงจินดาครับ ลงบ่หมดมันหลายนะครับ แต่เขาเจ้าสั่งคนเดียวนึง อันนี้แม่นกะหล่ำหัวครับพี่น้อง กะหล่ำปลีนะครับพี่น้อง กะหล่ำปลี ปีกายเฮ็ดบ่ทันพี่น้อง หลามาพี่น้องเพิ่นก็มาถามหาเบี้ยครับ บ่ได้เฮ็ดนะครับ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดหลายจักหน่อยครับ ได้ขายก็ขาย บ่ได้ขายก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับ ส่วนหนานนี่ก็แม่นต้นหอมครับพี่น้อง นี่ล่ะ ของขายดีอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ตามร้านค้ายังแพงอยู่ครับ หัวมันก็กิโลละ 300 ครับ ยังบ่กล้าเอามาปลูกดอก เพราะว่ามันแพงโพดเนาะ อันนี้พ่อใหญ่นุซื้อได้กิโลละ 200 ครับ ก็เกิดบ่ดีปานใดนะครับพี่น้อง ก็คิดว่าจักหน่อยก็สิได้ลกไปกำไปขายนะครับ ให้พี่น้องได้ใส่ป่นนะครับ เป็นผักก็ได้ ใส่ป่น ใส่ลาบ ใส่ก้อยนะครับ เหลือผักอันสะระแหน่ครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งหรือว่าหอมเปรย์พี่น้อง ยังอยู่เนาะครับ อันนี้ก็แม่นผักชีครับ โอ้ย อันผักอันหอมป้อมครับพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหอมป้อมเนาะ ทางโคราชทางหยังเพิ่นก็สิเอิ้นผักชีหอมครับ ใหญ่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ หนานนี้เนาะ ของลงใหม่ อันนี้ก็เป็นผักชี เอ้ย ผักหอมป้อมคือกันพี่น้อง ลงเมื่อวานนี้เนาะ ลงเมื่อวานนี้ ถี่ ว่าให้มันถี่จักหน่อย เพราะว่าหว่านห่างหลายมันก็ต้นใหญ่ซื่อ แต่ว่ามันได้ปริมาณน้อยครับ นี่บ่โดนก็สิได้เก็บขายแล้วครับพี่น้อง ขายดีนะครับ สั่งไว้แล้วครับพี่น้อง คันมันพอกินแล้วเอาไปส่งแม่แหน่เด้อครับ พ่อใหญ่นุก็เลยสิตั้งเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ตลาดผักสดนะครับ 5 บาท 10 บาทนะครับ สั่งมาหรือว่าสิมาซื้อเอาอยู่สวนอยู่แปลงเลยนะครับ ก็เก็บให้ทันทีนะครับพี่น้อง บอกเพิ่นแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็คือสิดีกว่าเก่าอยู่ เพราะว่าแต่กี้เพิ่นก็บ่ค่อยอยากมาปานใดครับ คันว่ามาซื้อหอมป้อมครับ หอมป้อมจัก 5 บาทเนี่ยไปใส่ป่นสิ ลางเทื่อพ่อใหญ่นุก็เก็บให้ฟรีนะพี่น้องเนาะ เก็บให้ฟรี เขาเจ้าก็เลยบ่อยากมาปานใดครับ ก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เอาเงินครับพี่น้อง ขายเอาเงินครับ โอ้ย แม่นหยังเนาะ ฮะ แม่นหยังมาวนขาวนแข้งอยู่แท้เนี่ย ฮะ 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 วนขาวนแข้งดีแท้เนี่ยนะ อันนี้ก็แม่นหอมบัวครับ หอมแบ่ง หอมบัวครับ เฮ็ดไว้สองหนาน ตอนแรกว่ามันบ่เกิดดีนะครับ ก็เลยเอาอันผักชีบ้านเฮาครับ ผักชีลาว นี่กำลังเกิดพี่น้อง ผักชีลาวกำลังเป็นต้นน้อยๆแล้วนะครับ ผักชีลาวครับ ปลูกปนกันไว้นะครับ หลกต้นหอมออกหมดก็สิยังผักชีนะครับ ผักชีลาวครับ ว่าถ้ากินเป็นผัก ว่าถ้าแกงใส่ปลา อ่อมใส่ปลา หรือว่าแกงใส่ผักขี้เหล็กนะครับ บ้านเฮามักจั่งซั้นนะครับเนาะ ใส่น้ำยาขนมเส้น น้ำยาป่าครับ มักสิใส่ครับพี่น้อง อันนี้ก็แม่นกะหล่ำครับ กะหล่ำปีนะครับ บ่รู้ละเกะละกะอิหยังว่าติ บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง เอาแบบบ่ผักชีโรยหน้าครับ เอาไปตามสภาพ คือพ่อใหญ่นุกั้งแดดให้มันนะครับเนาะ กั้งแดดให้มัน กั้งแดดให้มันนะครับ มันเหี่ยวนี่จักหน่อยพี่น้อง ก็เลยเอาลังกระดาษมากั้งให้มันนะครับพี่น้อง แดดแฮงหลายก็ให้มันเขาตั้งตัวได้ซะก่อน จั่งค่อยสิเซานะครับ บ่หลายครับ 16 17 ต้นนี่แหละครับ โอ้ยเนาะ อันนี้จะเป็นย่างวนดี ย่างวนดีแท้ๆ ฮะ ย่างวนได้อยู่ แต่ว่าอย่าไปอันเหยียบผักเด้อ อย่าไปเหยียบผักก่อเด้อ นี่ครับ ขุดไว้ครับพี่น้อง สามหนานเนาะ สามหนาน ว่าสิลงสลัดแก้วเนี่ยครับ ก็คิดว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิลงปลูกนะครับ อันนี้มันผักบุ้งครับ ผักบุ้งจีนครับ เกิดบ่ดีปานใดครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ถามหาเนาะ ถามหา เพราะว่ามีแม่ค้าที่เป็นหมู่กัน เพิ่นขายเนื้อย่างเกาหลีพี่น้อง ขายหมูกระทะแหม เพิ่นขายหมูกระทะครับ เพิ่นก็มาถามว่า เออ ถ้ามีก็เอาไปส่งครับ เพิ่นก็มาหาดูอยู่ อันนี้เป็นโหระพาครับพี่น้อง บ่ทันได้เกิด จักสิเกิดส่ำใดนะครับ เกิดแน่ เออ เพิ่นบ่ทันเกิด เกิดแน่ครับ จักสิได้หลายปานใด ก็สิปลูกเป็นหนานนะครับ ตัดยอดมันขายคือกัน อันนี้แม่นขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง ขึ้นฉ่ายนะครับพี่น้อง ขึ้นฉ่าย กำลังสิฟอดจะวอจะแหวนครับ เบิ่ง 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 ห่วย สอดจะวอจะแหวนแล้วครับพี่น้อง อันนี้แม่นคะน้าครับ ไฟนี่แม่นคะน้า สิลงคะน้านะครับ คะน้า แล้วก็แม่นกวางตุ้งหรือผักกาดกระจ้อนล่ะพี่น้อง คลอแคแลนี่แม่นขี้แพะพี่น้อง เพิ่นเอาฝุ่นมาให้นะครับ ฝุ่นขี้แพะเพิ่นเอามาฝากพี่น้องข้างๆบ้านนี่ล่ะ ก็สิใกล้จักหน่อยก็สิได้แต้มแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มุงไว้พี่น้อง ว่ามันฮ้อนโพด มันฮ้อนโพดเนาะ โอ้ยเนาะ จะแม่นเหยียบผักเด้ แมวก็ได้นะครับ แมวน้อยพี่น้องดื้อ สลัดเรดโค้ด เรดโอ๊กไหมพี่น้อง แดงครับ สีแดง กางฮ่มให้เขานะครับ นี่ล่ะ อันนี้คนก็เริ่มกินดีพี่น้อง ตะกี้คิดว่าสิบ่เฮ็ดหลาย ไปๆมาๆสิขายดีครับพี่น้อง หนานบักใหญ่หนึ่งขาย 2 มื้อหมดเลยนะครับ นี่แหละก็เลยสิเอิ้นว่าเป็นตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านพ่อใหญ่นุนะครับ ผู้ใดมาซื้อ 5 บาท 10 บาทได้นะครับ หมู่นี้ก็แม่นเพิ่นส่วนหลายก็จองไว้แล้วพี่น้องนี่ จองไว้แล้ว เขียนป้ายติด เพราะมันลืมครับพี่น้อง เขียนป้ายติดไว้นะครับ บักพริกกับบักเขือครับ เขียนป้ายติดไว้ อันนี้ยังบ่ทันได้มีคนจองครับ เลี้ยงไว้ให้มันใหญ่จักหน่อย เพิ่นก็สิมาซื้อไปปลูกครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักนะครับ ยามแลงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกะหล่ำครับ กะหล่ำ คนก็ถามหาหลาย แต่ว่ามันยังบ่ทันได้พอปลูกครับ อันนี้ก็เป็นฮ้านผักไส่ครับพี่น้อง ผักไส่ ฮ้านผักไส่บ้าน ด้านนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศราชินีครับ มะเขือเทศราชินีอยู่ในถุงใหญ่นะครับ มะเขือเทศราชินีในถุงใหญ่นะครับเนาะ ถุงน้อยนี่ก็มีครับ ถุงน้อยก็มี ถุงใหญ่ก็มี อันนี้ก็เป็นบรอกโคลีครับ บรอกโคลีนะครับเนาะ ยังฮกอยู่พี่น้องพุ้นล่ะ จากพุ้นมา พ่อใหญ่นุก็ตัดต้นบักม่วงถิ่มเนาะครับเนาะ ตัดต้นบักม่วงออกก็สิเฮ็ดเป็นฮ้านผัก ปลูกมาฮอดพี้ครับพี่น้องเนาะ ปลูกมาฮอดพี้ครับ หลายผักอยู่ที่ปลูกนะครับ แต่ว่ายังเวทียังบ่พร้อมครับพี่น้อง ฮ้านยังบ่พร้อมเนาะ อันนี้แม่นพ่อใหญ่นุปลูกเรดิสพี่น้อง นี่เรดิสเนาะ สองอันนี้บ่ได้ปลูกครับ ปลูกแต่ในกะละมังกับในกะละมังนั่นครับ นี่เรดิสจักสิเกิดบ่เกิดพี่น้อง งวดก่อนนั่นปลูกไว้ โอ้ย เกิดดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง ปล่อยมันถิ่ม ปล่อยมันเฒ่าแก่ถิ่ม ก็เลยบ่ได้กินปานใดนะครับ เขาเจ้าก็ว่าปลูกโลดซั่น เอาไปขายโลดซั่นว่านะครับ คนเขาเจ้าเคยกินอยู่นะครับ เรดิสนะครับ มันสิเป็นผัก พืชผักอยู่ทางยุโรปครับพี่น้องเนาะ ถ้ามันเกิดดีหรือว่าจั่งใด พ่อใหญ่นุก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นซอดปานใดครับ ได้ 3 มื้อแล้วนะครับ 3-4 มื้อแล้วครับ เอาแล้วนะครับเนาะ ก็สิมาจบลงที่หนานผักอีตู่พี่น้อง หนานผักแมงลักนะครับพี่น้อง ผักแมงลักเนาะ บรรยากาศยามเย็นครับ กะคลิปนี้ก็รู้สึกว่ายาวแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีเวลาเบิ่งก็เบิ่งจบก็ดีนะครับ บ่เบิ่งจบก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นุก็ถ่ายวิถีชีวิตของพ่อใหญ่นุครับ อยู่บ้านก็ปลูกผักนะครับ ปลูกผักขาย เฮ็ดนาพร้อมนะครับพี่น้อง เฮ็ดนาพร้อม ขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่ง มาให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกิ่งกลางให้พ่อใหญ่นุนำ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ